สวัสดีครับท่านผู้ฟัง Pakklod ที่รักทุกท่านครับ ถ้ากล่าวถึงพญานาคแล้วคงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ คลิปนี้ Pakklod จะนำเสนอเรื่องราวแสนมหัศจรรย์ในเมืองบาดาลครับ ด้วยความอนุเคราะห์จากคุณน้ำใส ก็ขอใช้นามสมมุตินะครับ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราว และแฝงไปด้วยความรู้ความสนุกตื่นเต้นในภพภูมิที่หลายคนไม่เชื่อว่ามีจริง เรื่องราวต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ทางจิต ก็ขอได้โปรดทำใจให้เป็นกลางและเป็นกุศลนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ เราไปติดตามรับฟังเรื่องราวของคุณน้ำใสพร้อมๆกันครับ คุณน้ำใสเคยมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพญานาคว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงตำนาน ภายหลังได้กราบเรียนถามหลวงพ่อยง ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์องค์แรกของคุณน้ำใส ท่านได้ยืนยันว่าพญานาคมีจริง จึงทำให้หมดความสงสัยเรื่องนี้ แต่เหตุที่คุณน้ำใสมีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับพญานาคอย่างจริงจังนั้น เกิดจากคืนหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณน้ำใสได้ฝันว่ามีพญานาคห้าเศียร งอนสีทองตาแดง เกล็ดเป็นประกายสีเขียวน้ำทะเล ได้ว่ายน้ำตามมา และก็เรียกร้องคุณน้ำใสว่าลูกเอ๋ย แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน เมื่อไรลูกจะกลับมาหาแม่ ตามความรู้สึกในขณะนั้น คุณน้ำใสมีความรู้สึกว่า พญานาคที่ติดตามมานั้นเป็นแม่ในอดีตชาติของคุณน้ำใสเอง ต่อมาได้มีโอกาสได้กราบเรียนถามเรื่องความฝันเกี่ยวกับพญานาคนั้นกับหลวงปู่สวัสดิ์วัดจันในกรุงเทพ ซึ่งขณะนี้ท่านมรณภาพแล้ว ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของคุณน้ำใสอีกรูปหนึ่ง ท่านตอบว่ามันเป็นเรื่องจริงของคุณน้ำใสในอดีตชาติ แต่ท่านสอนไม่ให้ยึดติดเรื่องในอดีต ให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะเรื่องในอดีตไม่ทำให้เราเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมได้ จึงทำให้คุณน้ำใสไม่ได้สนใจเรื่องพญานาคอีก แม้ว่าจะมีนิมิตเกี่ยวกับพญานาคอีกหลายครั้งก็ตาม ต่อมาประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนั้นเดือนกรกฎาคม คุณน้ำใสได้เริ่มฝึกกสิณน้ำ คุณน้ำใสบอกว่า วันหนึ่งดิฉันได้สวดมนต์นั่งสมาธิในห้องพระที่บ้าน ขณะนั้นฝนตกอย่างหนัก ดิฉันได้จับภาพหยดน้ำฝนเป็นภาพนิมิต และก็ภาวนาอาโปกสินังไปเรื่อยๆ จนคำภาวนาหายไป ดิฉันน้อมใจนึกถึงภาพหยดน้ำเพียงอย่างเดียว วันนั้นรู้สึกใจสบาย จิตเป็นสมาธิมาก หลังจากนั้นก็กำหนดใจนิ่งๆเพียงอย่างเดียว อยู่ๆก็มีอาการวูบ ปรากฏภาพพญานาคสีเขียว งอนสีทอง ตาแดงกล่ำ ตัวใหญ่มาก ยื่นเศียรมาทางหน้าต่างของห้องพระ ซึ่งอยู่ในชั้นที่สามของบ้าน ดิฉันรู้สึกแปลกใจมาก เพราะภาพที่ปรากฏคล้ายของจริงมากๆ เพราะเห็นภาพตนเองยังคงนั่งสมาธิอยู่ และเห็นพญานาคตนนั้น ท่านกล่าวว่า เราคือพญาโภคะนาคราช เป็นกษัตริย์อยู่เมืองบาดาลฝั่งทิศตะวันออกแม่น้ำโขง เคยเป็นพ่อของลูก เมื่อ เก้าสิบเอ็ด กัปที่ผ่านมา ในสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสี ท่านได้คาบลูกแก้วสีเหลือง มีรัศมีโดยรอบเป็นสีเหลืองนวล วางลงบนมือของดิฉัน จากนั้นดิฉันก็มีความรู้สึกเหมือนมีแรงผลักกลางลำตัวอย่างแรง ภาพพญานาคและดวงแก้วสีเหลือง ก็อันตรธานหายไป และเห็นเพียงภาพตนเองนั่งสมาธิตามเดิม จากนั้นจิตก็ได้ถอยออกจากสมาธิ จากวันนั้นมา ดิฉันได้พบท่านโภคะนาคราชอีกหลายครั้ง บางครั้งท่านปรากฏให้เห็นเป็นพญานาค บางครั้งก็ให้เห็นเป็นกายมนุษย์ที่แต่งตัวคล้ายกษัตริย์โบราณ มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่ดิฉันกำลังใกล้หลับ ดิฉันก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงคำรามของสัตว์ใหญ่ ซึ่งเป็นเสียงที่น่ากลัวมาก แต่ภาพที่ปรากฏให้เห็นเป็นท่านพญาโภคะนาคราช ในรูปมานพหนุ่มยืนอยู่ ช่วงนั้นดิฉันเพียงแต่เห็นภาพ และได้ยินเสียงเท่านั้น ไม่สามารถสื่อสารกับกายทิพย์ต่างๆได้ จึงได้สอบถามผู้มีญาณอย่างรู้ ท่านบอกว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของพญานาคคำราม ท่านต้องการให้เรารู้ว่าท่านมาหา ต่อมาต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดิฉันได้เข้าฝึกสมาธิแบบมโนมยิทธิ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานฤาษีลิงดำ และนั่นก็เป็นครั้งแรก และต่อมาก็ได้เข้าฝึกหลักสูตรญาณแปด ก็คือทิพจักขุญาณ จุตูปปาตญาณ เจโตปริยญาณ ปุเพนิวานุสติญาณ อตีตังสญาณ อนาคตังสญาณ ปัจจุปันนังสญาณ ยถากัมมุตตญาณ เมื่ออยู่กับครูฝึก ผลการฝึกก็เป็นที่น่าพอใจทุกอย่าง ดิฉันกลับมาฝึกเองที่บ้านใหม่ๆยังไม่ได้ผลเท่าที่ควร แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใด จึงได้หันมาฝึกอานาปานสติ โดยภาวนาพระคาถารวมอภิญญา หายใจเข้าโสตตะ หายใจออกพิญญา โดยการฝึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขณะที่คำภาวนาต่างๆได้หายไป เหลือแต่การจับลมหายใจเพียงอย่างเดียว อยู่ๆก็ปรากฏภาพของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาปรากฏขึ้นในนิมิต ท่านพาไปยังวิมานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และบทเรียนบทแรกที่ท่านสอน ก็คืออย่าสนใจเรื่องของคนอื่น ให้พิจารณาศีลห้าของตนเองให้บริสุทธิ์ ดิฉันไม่ได้สงสัยในสิ่งที่เห็น และได้ปฏิบัติตามที่ท่านสอนทุกอย่าง อยู่มาวันหนึ่ง ขณะนั่งสมาธิตามปกติ ได้ปรากฏภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คล้ายพระพุทธรูปปางลีลา เพียงแต่ไม่ได้ยกพระหัตถ์ ในนิมิตท่านตรัสกับดิฉันว่าตามเรามา และเห็นภาพพระพุทธองค์ ท่านเสด็จไปที่กลางแม่น้ำโขง และเห็นภาพน้ำแยกออกจากกันจนเห็นพื้นดินด้านล่าง ความรู้สึกในขณะนั้น ดิฉันมีสติรับรู้ทุกอย่าง ต่อมาเห็นภาพตนเอง ลอยลงไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง มีแท่นปูด้วยผ้าขาว และร่างของดิฉันก็ได้ลอยลงไปตรงแท่นแห่งนั้น เวลานั้นดิฉันไม่เห็นภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้ยินเพียงแต่พระสุรเสียงอันนุ่มนวล ท่านตรัสว่า ทุกวันพระให้มาที่นี่ เพื่อให้ข้อธรรม หรืออุทิศบุญให้แก่หมู่ญาติและบริวาร จากนั้นก็เห็นภาพเหล่าพญานาคทั้งหลายปรากฏขึ้นเป็นจำนวนมาก มีนาคกัลยานางหนึ่งเข้ามากราบพร้อมกับกล่าวว่า พระแม่เจ้าเจ้าขา เหตุใดท่านลืม เหตุใดท่านถึงลืมพันธสัญญาที่เคยกล่าวว่า เมื่อใดเห็นธรรมแล้วจะมาโปรดพวกเราเหล่าพญานาค ใยท่านลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้ ความรู้สึกครั้งนั้น แม้ค่อนข้างประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ดิฉันก็ได้ตั้งจิตกล่าวตอบนางไปว่า ภพชาติที่เราเกิดมานับชาติไม่ถ้วนนั้น เราขออภัยหากไม่ได้ทำตามสัญญา มาวันนี้มาอยู่ต่อหน้าท่านทั้งท่านทั้งหลายแล้ว ผลบุญบริสุทธิ์ที่เราทำมาเพียงใด ขอผลบุญจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายเพียงนั้น ขอให้ท่านมีรัศมีกายที่สว่างไสว มีทิพยสมบัติมากมาย สมความปรารถนาทุกประการ และต่อไปเราจะมาที่นี่ทุกวันธรรมสวนะ เพื่อให้ข้อธรรมเท่าที่เราได้แล้ว และขออโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลายที่เคยล่วงเกินกันมาด้วยเถิด จากนั้นก็ได้ยินเสียงอนุโมทนาสาธุการว่าสาธุ ดิฉันก็เห็นภาพท่านโภคะนาคราชพร้อมมเหสีของท่าน เห็นภาพของตนเองก้มกราบแทบเท้าของท่าน ดิฉันจึงตั้งจิตขออโหสิกรรมต่อท่านทั้งสอง จากนั้นก็กราบลาท่าน และเคลื่อนจิตออกจากสมาธิ หลังจากนั้นทุกวันพระ ดิฉันก็ได้กำหนดจิตไปที่สถานที่ดังกล่าวเป็นประจำและก็เป็นเวลานานหลายเดือน เพื่อทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ในอดีตชาติ เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เวลาประมาณตีสาม หลังจากที่ได้นั่งสมาธิถึงดวงแก้วกลมใสๆไปเรื่อยๆ จนเป็นประกายพรึก จากนั้นก็ได้เห็นภาพตนเองเป็นกายใสๆ จิตเสมือนดับหายไป อยู่ๆก็ปรากฏภาพตนเองอยู่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่เคยรู้จักมาก่อน ลักษณะเป็นห้องโถงคล้ายท้องพระโรงใหญ่ มีเสาต้นใหญ่ประกอบไปด้วยรัตนะทั้งเจ็ด ตรงกลางมีแท่นแท่นหนึ่ง ลักษณะคล้ายบุษราคัมที่เจรไนแล้ว ก้อนจะใหญ่มาก ด้านล่างก็เป็นรัตนะทั้งเจ็ดที่สวยงามมาก ขณะที่รู้สึกงงๆอยู่นั้น ได้เห็นเทพธิดาสองถึงสามนางเข้ามาหา พร้อมทำความเคารพดิฉัน และที่แปลกมากก็คือ นางนำมือขวามาแตะที่เท้าของดิฉัน และนำมือนั้นไปแตะที่หน้าผากตนเอง จำได้ว่าดิฉันเคยเห็นวิธีการแบบนี้ในภาพยนตร์อินเดีย จากนั้นนางได้กล่าวว่า พระแม่เจ้า ท่านไปอยู่ที่ใดมา พวกเรารอรับใช้ท่านอยู่ตั้งนาน ในใจก็นึกว่าอุ๊ย ชักจะไปกันใหญ่แล้ว จึงถามเทพธิดาเหล่านั้นว่า สถานที่แห่งนี้เป็นที่ใด นางผู้เป็นหัวหน้ากล่าวว่า ที่แห่งนี้คือสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี นางกล่าวต่อไปว่า ทุกครั้งที่พระแม่เจ้าสร้างบุญใหญ่คราใด ทิพยสมบัติมักปรากฏให้พวกเราตื่นตาตื่นใจเสมอ แต่พวกเราไม่เคยเห็นพระแม่เจ้าขึ้นมาให้พวกเราได้อนุโมทนาบุญเลย เสียงของนางได้ตัดพ้อต่อว่า ต่อมาทุกครั้งก็มีการนั่งสมาธิ ดิฉันต้องกำหนดจิตไปสองสถานที่ที่ขาดไม่ได้ ก็คือสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี และก็นาคพิภพ เพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้อนุโมทนาบุญที่กระทำมา มีช่วงหนึ่ง ดิฉันให้ธรรมทานในเว็บธรรมะเว็บหนึ่งเพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามภูมิธรรมที่มีอยู่ เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิ ก็ได้กำหนดจิตไปสวรรค์ชั้นปรนิม จากนั้นก็มาที่นาคพิภพ หลังจากให้เหล่านาค หลังจากให้เหล่านาคทั้งหลายอนุโมทนาบุญแล้ว ท่านโภคานาคราชก็ได้กล่าวว่า ขณะนี้มีมารศาสนามาก การเผยแผ่พระศาสนาจะทำได้ยากขึ้น พ่ออยากให้ลูกเขียนเรื่องของเราเรื่องของชาวนาคพิภพและหน้าที่ที่เราพึงกระทำในการรักษาสมบัติจักรพรรดิ จนกว่าจะครบอายุพระศาสนา ห้าพัน ปี และเพื่อรอการมาตรัสรู้ของพระศรีอริยเมตไตร ท่านสุนันโทนาคราช ผู้เป็นอินทกะของท่านท้าววิรูปักษ์ มีหน้าที่รวบรวมเพื่อนพ้องและบริวาร ที่กระจัดกระจายมาช่วยกันสืบต่อพระศาสนา ครั้งนั้นจึงทำให้รู้จักพญานาคผู้ยิ่งใหญ่อีกท่านหนึ่ง นามว่าท่านสุนันโทนาคราช สำหรับสุนันโทนั้นท่านเป็นจอมกษัตริย์ผู้ครองเมืองนครบาดาลทั้งเจ็ด โดยท่านพ่อโภคะนั้นเป็นหนึ่งในเจ็ดเมืองที่ท่านปกครองอยู่ ท่านสุนันโทเคยปรารถนาพระโพธิญาณ คือผู้ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต และเคยเกิดเป็นมนุษย์ ได้เคยบวชเรียนเป็นพระภิกษุสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตกาล ซึ่งได้ตั้งจิตอธิษฐานจะขอทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะละสังขาร หลังจากที่อุทิศบุญและให้พญานาคทั้งหลายอนุโมทนาบุญแล้ว ก็ได้ทราบว่ามีชาวนาคส่วนหนึ่งได้จุติไปอยู่ภพภูมิที่สูงขึ้นตามกำลังบุญ บางพวกก็ไปจุติเป็นมนุษย์ บางพวกก็ไปจุติเป็นเทวดาชั้นต่างๆ เช่นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนใหญ่เป็นนาคกัลยาหรือนาคตัวเมีย จะมาเกิดในชั้นนี้ และก็สวรรค์ชั้นที่หก คือชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เหตุที่ทราบว่ามีเทวดาที่จุติจากภพพญานาคมานั้น เนื่องจากวันหนึ่ง ขณะที่ขึ้นไปวิมานสวรรค์ชั้นปรนิมก็พบว่า มีเทพบุตรเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนับไม่ถ้วน และวิมานในวันนั้นสว่างไสวมาก เทพบุตรใหม่แต่ละองค์มีรัศมีกายสว่างไสว และก็สว่างกว่าทุกองค์ที่มีอยู่เดิม และเปทกาเทพธิดาก็ได้เข้ามารายงานว่า พระแม่เจ้า ท่านอุปมาเทพบุตรจะมาเป็นหัวหน้าใหม่ ซึ่งเดิมทีเป็นท่านนรสี แต่ว่าคราวนี้ที่พยสมบัติและรัศมีกายของท่านอุปมะนั้นรุ่งโรจน์สว่างไสวกว่าเทพบุตรองค์ใด พวกเราจึงยกให้ท่านเป็นหัวหน้า ดิฉันจึงได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับเทพบุตรองค์ใหม่ทุกๆองค์ และให้ท่านเหล่านั้น อนุโมทนาบุญของดิฉันด้วย และจึงทราบว่าท่านเหล่านั้นมาจากนาคพิภพ ล้วนแต่เคยเป็นพญานาคผู้มีฤทธิ์มาก ทรงอภิญญา ซึ่งได้ช่วยกิจพระศาสนาตลอดมาและจะช่วยตลอดไป ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริง กับคุณน้ำใสนามสมมุตินะครับ เรื่องลี้ลับนั้นเป็นเรื่องที่พูดกันยากครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง Pakklod ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ